สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงครับ อากาศหนาวขึ้นนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมครับ V Victory ครับ กับ Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์ครับ ก่อนเข้าเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ ที่กดติดตามรับฟังรับชมกันมาโดยตลอดครับ และหากคุณผู้ฟังคนใหม่ที่กำลังเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมด้วยครับ วันนี้ครับผมได้หยิบยกเคล็ดลับเนื้อหาดีๆจากหนังสือคุณขุนเขานะครับ สมองเศรษฐีครับ เกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าการสร้างสุขให้เป็นทรัพย์ครับ หลายครั้งหลายคนครับที่มีชีวิตอยากจะทำนะครับ งานที่ชอบ ให้เป็นรายได้ครับ นั่นก็คือเราจะทำอย่างไรครับ ที่จะสร้างนะครับ งานอดิเรกหรืองานที่เรากำลังจะมีเป้าหมายว่าเราจะทำเนี้ยให้มันเป็นทรัพย์สินหรือมีรายได้ขึ้นมาครับ ถ้าเราเข้าใจในคลิปนี้นะครับ รับรองครับ คุณจะรู้วิธีการแน่นอนครับว่าการจะสร้างสิ่งที่ชอบ และเป็นสิ่งที่ใช่ให้คนมากมายบนโลกนี้นั้น รายได้เดี๋ยวมันจะตามมาครับ หากคุณผู้ฟังนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ เพราะคลิปนี้นะครับจะช่วยแนะนำเกี่ยวกับว่าตอนนี้คุณทำธุรกิจเติบโตไปแค่ไหนครับ และช่วยให้คุณได้เข้าใจตั้งข้อสังเกตว่าธุรกิจของคุณตอบโจทย์เราหรือว่าตอบโจทย์โลกครับ ถ้าตอบโจทย์เฉพาะเราเราจะมีความสุขครับ แต่รายได้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเรานะครับ ทำธุรกิจตอบโจทย์โลกครับ นั่นก็คือการแก้ปัญหาให้กับคนได้มากมายนะครับ ก็จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้เร็วได้ไว และก็ขยายวงกว้างได้อย่างมหาศาลครับ ก่อนเข้าเนื้อหานะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ากฎแห่งสุขและทรัพย์ครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ เขาได้พูดไว้ว่านะครับ สิ่งที่เราชอบให้เป็นแค่งานอดิเรกของเราครับ แต่สิ่งที่โลกชอบขอให้เป็นธุรกิจของเราครับ ลองคิดดูว่านะครับ หากคุณชอบการนอนเป็นชีวิตจิตใจนะครับ แล้วเอาแต่นอนทั้งวันทั้งคืนอย่างเดียวนะครับ คุณจะรวยได้ไหมครับ หากคุณชอบการเที่ยวจนเข้าสายเลือดนะครับ แล้วคุณจะตะลุยเที่ยวรอบโลกอย่างเดียว คุณจะรวยขึ้นได้อย่างไรครับ หรือหากคุณชอบการเล่นเกมมากเหลือเกินครับ แล้วคุณเล่นเกมจนตาแทบจะหลุดออกมาจากเบ้าอย่างเดียวนะครับ คุณจะรวยขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ แน่นอนว่าคำตอบคือไม่ครับ การทำในสิ่งที่ชอบย่อมทำให้คุณมีสุขครับ แต่การทำในสิ่งที่ชอบจะไม่ทำให้คุณมีทรัพย์ครับ จนกว่าสิ่งที่คุณชอบทำจะสามารถตอบโจทย์โลกด้วยครับ เพราะตามกฎแห่งสุขและทรัพย์นั้น การทำในสิ่งที่ตอบโจทย์เราจะเท่ากับให้สุขครับ ส่วนการทำในสิ่งที่ตอบโจทย์โลกจะเท่ากับให้ทรัพย์ครับ สองอย่างนี้นะครับไม่ได้มาคู่กันเสมอไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ผมมีลูกศิษย์นะครับเป็นนักเรียนแพทย์หลายคนที่เลือกเรียนแพทย์เพราะอยากได้ทรัพย์ครับ หรือจริงๆแล้วนะครับ พ่อแม่บังคับเพราะตัวเองอยากได้ชื่อเสียงครับ พวกเขาจึงเรียนไปเครียดไปครับ บางคนเครียดจนอยากฆ่าตัวตายครับ และต้องมาปรึกษาหาวิธีคลายทุกข์ในชีวิตครับ เนื่องจากพวกเขาไม่ได้เรียนจากความชอบจริงๆครับ สุดท้ายจึงกลายเป็นแพทย์ที่ป่วยหนักเสียเองครับ แน่นอนครับว่าหากพวกเขาเรียนจบมาเป็นแพทย์ได้จริงโดยไม่เครียดตายไปเสียก่อนนะครับ ก็ย่อมได้ทรัพย์จำนวนมากตามที่ต้องการครับ แต่ถ้านั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาชอบ เขาก็จะไม่ได้สุขอย่างแท้จริงครับ ชีวิตจึงเกิดความว่างเปล่าครับ เป็นความรวยที่มาพร้อมกับความซวยครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเงินซื้อความสบายได้ แต่เงินซื้อความสุขสงบที่แท้จริง ซึ่งเกิดจากความพึงพอใจชีวิตจากภายในไม่ได้เลยครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ผมก็รู้จักวัยรุ่นหลายคนที่อยากได้สุขนะครับ พวกเขาจึงเลือกที่จะเล่นเกมทั้งวันทั้งคืน โดยไม่ทำอะไรครับ แล้วก็มานั่งสงสัยว่าทำไมทำในสิ่งที่ชอบ แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยสักทีครับ ถ้าว่านะครับความลับที่หลายคนไม่ทราบคือ ชีวิตที่มีทั้งสุขและทรัพย์ คือชีวิตที่สามารถจูนสิ่งที่ตอบโจทย์เราให้เข้ากับสิ่งที่ตอบโจทย์โลกได้ครับ เรื่องนี้ครับมีตัวอย่างให้เห็นมากมายในชีวิตของเศรษฐีครับ โดยตัวอย่างที่ชัดเจนมากอันหนึ่งนะครับ คือเรื่องราวของคุณเฟลิกซ์เชลแบร์ครับ เจ้าของช่อง YouTube ที่มีคนติดตามมากกว่า หนึ่ง ล้านคนครับ จนเขาได้รับสมญานามให้เป็น The King of YouTube ครับ หรือราชาแห่ง YouTube ครับ โดยเขามีรายได้สุทธิถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ หรือประมาณ แปดร้อย ล้านบาทครับ และมี Monthly Passive Income รายได้ที่ไหลเข้าบัญชีทุกเดือน โดยไม่ต้องทำอะไรนะครับ สูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หรือประมาณ สามสิบ กว่าล้านบาทครับ คำถามสำคัญก็คือนะครับ เขาทำอะไรจึงมีเงินมากมายขนาดนั้นได้ครับ ถ้าคุณยังไม่รู้นะครับ เตรียมตัวให้ดีนะครับ เพราะคำตอบอาจทำให้คุณตกใจครับ นั่นคือเขาเล่นเกมครับ พอรู้คำตอบนะครับ ก็อึ้งตามๆกันเลยนะครับ ใช่แล้วครับ อาชีพของเขาคือการเล่นเกมและอัดวิดีโอให้คนดูครับ ซึ่งหลายคนชอบดูเขานะครับ เพราะรู้สึกว่าเฟลิกซ์ตลกครับ ดูแล้วสบายใจ บันเทิง หายเครียด แม้บางคนดูแล้วอาจจะรู้สึกเครียดยิ่งกว่าเดิมนะครับ บางคนครับถึงขนาดส่งข้อความไปบอกเขาว่า ตอนเป็นมะเร็งนอนอยู่ที่โรงพยาบาล เขารอดชีวิตมาได้เพราะมีวิดีโอของเฟลิกซ์เป็นเพื่อนครับ เขาดูมันทุกวันจนทำให้ไม่รู้สึกอยากตายอีกแล้วครับ เรื่องราวของคุณเฟลิกซ์นะครับ สอนเราหลายอย่างครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือความจริงที่ว่าการจะเป็นเศรษฐีได้ เราต้องจูนสิ่งที่ตอบโจทย์เราเข้ากับสิ่งที่ตอบโจทย์โลกให้ได้ครับ กล่าวคือนะครับ คุณเฟลิกซ์นะครับชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่ตอบโจทย์เขาครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เขาก็อัดวิดีโอตอนที่ตัวเองเล่นไปด้วยครับ พร้อมพูดคุยและแสดงอารมณ์ให้เกิดความสนุกสนานครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่โลกต้องการครับ เมื่อทั้งสองสิ่งนี้นะครับมาบรรจบกับความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เพราะอย่างที่บอกนะครับ แม้การรวยสุขและการรวยทรัพย์จะไม่ได้มาคู่กันเสมอไปนะครับ แต่ถ้ามาพร้อมกันได้เมื่อไหร่ล่ะครับ มันคือสิ่งที่เราเรียกว่าความสำเร็จนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ คุณอาจไม่ได้ชอบเล่นเกมเหมือนเฟลิกซ์นะครับ แต่หากคุณเป็นคนชอบนอนมากนะครับ ชีวิตนี้นะครับไม่อยากจะทำอะไรเลย อยากนอนอย่างเดียว หัวถึงหมอนเมื่อไหร่นะครับ หลับเมื่อนั้นครับ และสามารถหลับได้ต่อเนื่องยาวนานเป็น สิบ ชั่วโมง นั้นอาจทำให้คุณมีสุขครับ แต่มันคงไม่ทำให้คุณมีทรัพย์แน่นอนครับ อย่างไรก็ตามครับ ถ้าคุณลองลงมือเขียนบล็อกสั้นๆนะครับ เขียนหนังสือ หรืออัดคลิปวิดีโอสอนวิธี นอนอย่างไรให้หลับสนิทตลอดคืน หรือเคล็ดลับนอนหลับแบบสายฟ้าแลบ โดยใช้ความชอบนอนจากประสบการณ์จริง และเทคนิคของตัวเองมาเป็นตัวอย่างนะครับ รับรองว่ายังไงก็มีคนพร้อมจะซื้อ ดูและส่งต่อข้อมูลของคุณมากมายครับ ยิ่งถ้าสิ่งที่คุณสร้างมีคุณค่านะครับ มีประโยชน์ ตลก จนน้ำตาเล็ดนะครับ หรือคุณมีรูปร่างหน้าตาดีด้วย ก็ยิ่งช่วยใหญ่เลยนะครับ เพราะอย่าลืมว่ายิ่งตอบโจทย์คนได้ตรงใจมากเท่าไหร่นะครับ คนยิ่งพร้อมจะสนับสนุนคุณมากเท่านั้นครับ ถ้าคุณผู้ฟังเข้าใจแกนสุขตัดทรัพย์นะครับ คุณผู้ฟังจะเข้าใจทำสิ่งที่ตอบโจทย์เราจะมีสุขครับ ทำสิ่งที่ตอบโจทย์โลกจะมีทรัพย์ครับ จูนสิ่งที่ตอบโจทย์เราให้เข้ากับสิ่งที่ตอบโจทย์โลกได้ จะมีทั้งทรัพย์และสุขครับ นั่นคือความสำเร็จครับ สุดท้ายนะครับ คุณอาจกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนครับ ได้นอนสมใจโดยมีรายได้หลั่งไหลเข้ามามากมายครับ ไม่ต้องรับคำสั่งใคร ไม่ต้องลางาน ไม่ต้องนั่งทนรถติดครับ ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อรีบไปตอกบัตรตอนเช้า เก้าโมงครับ เพราะใครอยากนอนหลับ นอนสบาย ตื่นเช้ามาสดใส ต้องซื้อหนังสือคุณครับ มาจ้างคุณไปช่วยแก้ปัญหาครับ หรือดูคลิปคุณจนเงินค่าโฆษณาไหลเข้ามาเหมือนเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ครับ ลองคิดดูว่านะครับ ผู้หญิงที่ตอนนี้ดังระดับโลกอย่าง เจ เค Rowling นะครับ เคยต้องใช้เครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆ แต่งนิยายเรื่อง แฮร์รี่ พอตเตอร์ นะครับ ในอพาร์ตเมนต์รูหนูครับ ที่เธอแทบไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าครับ ทุกครั้งครับที่เธอพิมพ์ผิดแม้แต่ย่อหน้าเดียวครับ เธอต้องเริ่มพิมพ์บทนั้นใหม่ทั้งหมดครับ และในระหว่างนั้นนะครับ เธอยังต้องเลี้ยงดูลูกสาวตัวน้อยเพียงลำพังอีกด้วยครับ ชีวิตของ เจ เค Rowling นะครับ แสนจะทรหดครับ และยากลำบากครับ แต่ด้วยความรักที่เธอมีต่องานเขียนครับ สุดท้ายเธอก็สามารถพิมพ์หนังสือ แฮร์รี่ พอตเตอร์ เล่มแรกได้จนจบครับ เจ เค ครับ มีทรัพย์สินสุทธิถึง สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ ยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผู้ชายที่ชื่อซีซ่ามิลานครับ เคยเป็นหนุ่มเม็กซิกันที่ยากจนข้นแค้นถึงขั้นไม่มีข้าวจะกินครับ ต้องนอนหลับใต้สะพานลอย เดิมเขาเป็นผู้ลี้ภัยเข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกาครับ แต่เพราะเขาชอบฝึกสุนัขเป็นชีวิตจิตใจครับ ต่อมาเขาหาทางสอนให้คนทั่วโลกฝึกสุนัขให้เป็นครับ ผ่านทางรายการทีวีของเขาเองครับ จนในที่สุดครับ ซีซ่ามีทรัพย์สิน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หรือประมาณ แปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ผู้ชายอีกคนมีชื่อเจมี่โอลิเวอร์ครับ คือเด็กมีปัญหาคนหนึ่งที่เอาดีไม่ได้สักอย่างครับ แต่เขาชอบทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจนะครับ เขาจึงไม่หยุดยั้งที่จะสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเองครับ และตอบโจทย์คนทั้งโลกด้วยการสร้างตำราอาหารที่ดีต่อสุขภาพให้ทุกคนครับ จนในที่สุดนะครับ เจมี่มีทรัพย์สิน สองร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หรือประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรหรือชอบทำสิ่งใดนะครับ ถ้าความชอบของคุณสามารถมอบความสุขให้กับผู้อื่นในวงกว้างได้ด้วยนะครับ พวกเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนและดันคุณจนไปถึงจุดที่คุณใฝ่ฝันในที่สุดครับ ดังนั้นครับ จงหมั่นจูนความสุขของคุณกับความสุขของคนบนโลกให้ตรงกันครับ และจูนสิ่งที่ฉันชอบกับสิ่งที่ตอบโจทย์สังคมให้สอดประสานกันครับ แล้วทรัพย์สินจะหลั่งไหลเข้ามาแบบรับไม่ทันเลยทีเดียวครับ กฎแห่งทรัพย์และสุขนะครับ ก็มีใจความอยู่เท่านี้เองครับ ฟังกันถึงตรงนี้แล้วเป็นไงกันบ้างครับ คุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ผมรอฟังอยู่นะครับ สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ แชร์ไอเดียต่างๆ เป็นกำลังใจและก็ส่งทอดความรู้ต่างๆ ให้กับทุกคนได้นะครับ และก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับนำหลักการแนวความคิดต่างๆ ของคนที่สำเร็จไปปรับใช้กับตัวเองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จได้ทุกคนเช่นกันครับ และก็ใครที่อยากจะได้เนื้อหาข้อมูลครบถ้วนนะครับ สามารถสนับสนุนทางสำนักพิมพ์นะครับ ผ่านทางช่องทางร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปและช้อปปิ้งออนไลน์ครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ผมขอฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปดีๆ มาเล่ามาแชร์สู่กันฟังให้มากที่สุดครับนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ กับช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิต แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ